กอรมนลำพูนลงพื้นที่เพื่อที่จะเชิญชวนรณรงค์ประชาสัมพันธ์ให้กับประชาชนได้เข้าใจในเรื่องของวัคซีนที่ถูกต้องรวมทั้งเปิดให้มีการรับลงทะเบียน พร้อมที่จะรับวัคซีนในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ครับ นี่ก็คือบรรยากาศที่จังหวัดลำพูนครับกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดลำพูนจัดรถขยายเสียงและหน่วยประชาสัมพันธ์ลงพื้นที่ให้ความรู้และสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 รณรงค์และเชิญชวนประชาชนมาลงทะเบียนแจ้งความประสงค์ฉีดวัคซีนโดยเฉพาะในกลุ่มผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไปและกลุ่มผู้มีโรคประจำตัว 7 โรคโดยครั้งนี้ได้ลงพื้นที่อำเภอป่าซางซึ่งจะเริ่มดำเนินการฉีดในช่วงเดือนมิถุนายนถึงกรกฎาคม 2564 รวมถึงแนะนำการติดตั้งและใช้งานแอปพลิเคชันหมอพร้อมและขอความร่วมมือให้ประชาชนช่วยกันแจ้งเบาะแสการฝ่าฝืนมาตรการควบคุมโรคของทางจังหวัดเช่นการลักลอบเล่นการพนันการลักลอบเข้าเมืองอย่างผิดกฎหมายและอย่าหลงเชื่อ fake news หรือว่าข่าวปลอมครับ
ซึ่งจากการลงพื้นที่นะคะก็พบว่าประชาชนค่ะมีความตื่นตัวในเรื่องของการฉีดวัคซีนมากขึ้นและคาดว่าจะมีประชาชนค่ะต้องการฉีดวัคซีนจำนวนมากหากประชาชนสามารถฉีดวัคซีนได้ถึง 70% ขึ้นไปนะคะก็จะเกิดภูมิคุ้มกันหมู่ซึ่งส่งผลให้สามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติอย่างเช่นเรื่องของการค้าขายจัดงานบุญงานประเพณีต่างๆก็คือจัดได้ตามปกติค่ะจึงอยากขอเชิญชวนให้ประชาชนนั้นออกมาฉีดวัคซีนกันให้มากๆโดยทางกอรมน.จังหวัดลำพูนนะคะพร้อมด้วยส่วนราชการทุกภาคส่วนจะได้มีการรณรงค์และประชาสัมพันธ์กันอย่างต่อเนื่องค่ะ